สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Story anime กับข้อมูลความรู้ในจักรวาล Fate ซีรีส์กันนะครับ สำหรับข้อมูลตัวละครที่เรานำมาทำในคลิปนี้คือคุโรเอะฟอนไอซ์เบิร์นถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ คุโรเอะฟอนไอซ์เบิร์นหรือคุโระเป็นตัวตนของอิริยาที่เกิดขึ้นมาเพื่อทำหน้าที่เป็นจอกศักดิ์สิทธิ์ แต่คริสงุและไอริสฟิลนั้นได้ตัดสินใจที่จะละทิ้งตระกูลไอซ์เบิร์นและสงครามจอกศักดิ์สิทธิ์ แต่อิริยาที่เกิดขึ้นมานั้นมีความรู้ที่ถูกมอบให้จากหน้าที่การเป็นจอกศักดิ์สิทธิ์ที่ทำให้หลังจากที่อิริยาเกิดมาเพียงไม่กี่เดือน เธอสามารถเข้าใจถึงภาษาและความรู้ต่างๆที่จำเป็นสำหรับหน้าที่ของเธอ ไอริสฟิลจึงได้ทำการปิดผนึกความทรงจำส่วนนี้ของเธอเพื่อให้อิริยาสามารถใช้ชีวิตได้เหมือนกับเด็กสาวธรรมดาทั่วไปโดยที่ไอริสฟิลได้พูดว่าเหตุที่มีคุโระปรากฏตัวมาจากร่างของอิริยานั้นเป็นเพราะความทรงจำที่ถูกปิดผนึกไว้นั้นได้กลายเป็นบุคลิกที่สอง และด้วยความที่พลังของอิริยาที่ได้ตื่นขึ้นทำให้ผนึกความทรงจำนั้นถูกปลดออก และในฐานะที่เธอนั้นถูกสร้างขึ้นมาเพื่อกลายเป็นจอกศักดิ์สิทธิ์ทำให้บุคลิกของคุโระมีพลังมากพอที่จะควบคุมคลาสการ์ดอาร์เชอร์ และใช้มันในการสร้างร่างกายของเธอขึ้นมาคุโระนั้นปรากฏตัวมาในรูปร่างของเด็กสาวผิวสีแทนผมสีขาวอมชมพูเธอจะใส่เสื้อผ้าคล้ายกับคลาสการ์ดอาร์เชอร์โดยในปกติคุโระจะเป็นคนที่สงบนิ่งมากกว่าอิริยา เธอจะเป็นคนที่เจ้าเล่ห์และชอบแกล้งคนอื่นคุโระนั้นเป็นอีกหนึ่งบุคลิกที่อยู่ภายในตัวของอิริยาทำให้เธอนั้นมีความทรงจำทั้งหมดเหมือนกับอิริยาด้วยเช่นกัน คุโระนั้นรู้สึกขมขื่นจากการถูกปิดผนึกเธอนั้นมีความภาคภูมิใจที่ตนเองเกิดมาในฐานะของจอกศักดิ์สิทธิ์แม้ว่าคุโระนั้นจะมีพลังมากมายแต่ลึกๆแล้วสิ่งที่เธอต้องการจริงๆนั้นคือครอบครัวที่มีชีวิตอย่างปกติคุโระนั้นยังชอบเอเมชิโร่ที่เป็นพี่ชายบุญธรรมของเธอเช่นเดียวกับอิริยา อย่างไรก็ตามคุโระนั้นเป็นคนที่ตรงไปตรงมาคล้ายกับอิริยาใน Fate Stay Night ทำให้เธอสามารถแสดงความรู้สึกที่อิริยาไม่กล้าที่แสดงออกมาได้ บทบาทของคุโระในเนื้อเรื่องจะเริ่มต้นขึ้นในการต่อสู้ระหว่างอิริยาและคลาสการ์ดเซเบอร์ โดยเหตุการณ์นี้แม้ว่าเธอจะยังไม่ปรากฏตัวมาแต่ก็แสดงให้เห็นว่ามีตัวตนของเธออยู่ในตัวของอิริยาในตอนที่อิริยามิยูลินและลูเวียกำลังสิ้นหวัง ผนึกที่ปิดพลังเวทและความทรงจำของอิริยานั้นได้คลายออก อิริยาได้ทำการปลดปล่อยพลังเวทมหาศาลออกมาจากตัว และทำให้มีอีกบุคลิกหนึ่งที่ไร้อารมณ์เข้ามาแทนที่ โดยบุคลิกนั้นได้ใช้พลังของคลาสการ์ดอาร์เชอร์สร้างดาบเอ็กซ์คาลิเบอร์ขึ้นมา และสามารถเอาชนะคลาสการ์ดเซเบอร์ได้สำเร็จ เนื้อเรื่องการปรากฏตัวของคุโระนั้นเกิดขึ้นในภาคที่ 2 ระหว่างที่อิริยาถูกลินและลูเวียพาตัวมาพร้อมกับมิยูเพื่อแก้ไขจุดชีพจรที่ถูกรบกวนโดยคลาสการ์ดและเมื่อทำสำเร็จถ้ำก็ได้ถล่มลงมาอิริยาจึงได้ใช้พลังของคลาสการ์ดอาร์เชอร์สร้างโรไออัสขึ้นมาเพื่อป้องกัน แต่แล้วหลังจากเหตุการณ์สงบทุกคนต่างตกใจเมื่อเห็นว่าอิริยานั้นมีสองคน และคลาสการ์ดอาร์เชอร์ก็ได้หายไป จากนั้นตัวของอิริยาอีกคนก็ได้หลบหนีไปท่ามกลางความสับสน ในวันต่อมาคุโระที่ได้แยกตัวออกจากอิริยาได้พยายามที่จะเอาชีวิตอิริยาหลายต่อหลายครั้ง จนถึงในตอนที่อิริยาและมิยูต้องเผชิญหน้ากับคุโระอย่างยากลำบากอันเป็นผลมาจากที่พลังเวทอันมหาศาลของอิริยา ถูกคุโระดึงออกไปเพื่อใช้ในการสร้างร่างของตัวเอง แต่หลังจากที่อิริยาปลดปล่อยพลังเวทจนสามารถโจมตีใส่คุโระได้ก็ทำให้เธอนั้นถอยกลับไป จนรินได้คิดจะแก้ไขปัญหาเรื่องคุโระโดยการใช้อิริยาเป็นเหยื่อล่อให้คุโระปรากฏตัวมา และสุดท้ายแผนก็สำเร็จ โดยการที่คุโระถูกหลอกให้เข้าไปในกับดักได้อย่างง่ายดายเป็นผลให้เธอถูกจับตัว หลังจากที่เธอถูกจับเธอก็ได้ถูกถามว่าเป้าหมายที่แท้จริงของเธอคืออะไร โดยคุโระนั้นก็ได้ตอบกลับไปว่าเป้าหมายเพียงหนึ่งเดียวของเธอคือการฆ่าอิริยา โดยในตอนนั้นเองที่รินได้ตัดสินใจตั้งชื่อเล่นให้กับเธอว่าคุโระเพื่อไม่ให้เกิดความสับสน และได้ใช้เลือดของอิริยาสร้างตราประทับบนตัวของคุโระที่ทำให้เธอและอิริยาถูกแบ่งปันความรู้สึกซึ่งกันและกัน ซึ่งจะเป็นผลให้หากคุโระฆ่าอิริยาเธอก็จะตายไปด้วยเช่นกันทำให้คุโระนั้นไม่สามารถทำตามเป้าหมายเดิมได้อีก และเหตุการณ์ก็ได้ดำเนินมาถึงตอนที่อิริยาไปโรงเรียน คุโระก็ได้ปลอมตัวเข้าไปในโรงเรียนโดยบอกว่าเป็นอิริยา และได้สร้างความวุ่นวายขึ้น โดยเธอนั้นได้บอกเหตุผลว่าเธอต้องการที่ลองใช้ชีวิตแบบปกติทำให้อิริยายอมรับให้เธอใช้ชีวิตได้ตามปกติตราบใดที่เธอไม่ทำร้ายใคร แต่อิริยาก็ยังไม่ยอมรับคุโระเช่นเดิม จนหลังจากการต่อสู้ระหว่างอิริยาและคุโระอีกครั้ง ไอริสฟิลได้ปรากฏตัวขึ้นและหยุดการต่อสู้นี้เอาไว้ จนสุดท้ายอิริยาก็ได้ทำให้คุโระนั้นยอมรับว่าสิ่งที่คุโระนั้นต้องการจริงๆไม่ใช่การเป็นจอมเวทหรือจอกศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งอื่นใดคุโระนั้นแค่ต้องการโอกาสที่จะมีชีวิตอยู่และครอบครัวเท่านั้น โดยหลังจากที่เธอนั้นถูกยอมรับในฐานะของตระกูลไอซ์เบิร์น โดยไอริสฟิลได้แนะนำเธอให้กับคนในบ้านว่าเธอเป็นลูกพี่ลูกน้องของอิริยาที่มีชื่อว่า คุโรเอะฟอนไอซ์เบิร์น และสุดท้ายเธอก็ได้รับการยอมรับจากอิริยาในที่สุด โดยในเหตุการณ์ภาคที่3หลังจากการถูกย้ายไปอีกโลก คุโระได้พบกับบาเซสและได้พากันไปหลบซ่อนที่โรงเรียนร้างและพูดคุยถึงสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้น และในเวลาต่อมาในการต่อสู้ของอิริยากับเบียทริสคุโระได้เข้าไปช่วยอิริยาพร้อมกับบาเซสและพาอิริยาและธนากะไปหลบที่โรงเรียนร้าง จนถึงในตอนที่อิริยาได้รับรู้ถึงความแข็งแกร่งของตระกูลเอ็นเวิร์ดจนเธอนั้นกำลังสับสนว่าเธอจะหาทางช่วยมิยูออกมาได้ยังไง คุโระจึงได้ตัดสินใจที่จะพาอิริยาขึ้นไปบนดาดฟ้าเพื่อที่จะต่อสู้กับเธอ ในการต่อสู้อิริยาได้ทำการ install การ์ดคาร์ดแลนเซอร์เพื่อเข้าโจมตีคุโระ จนการต่อสู้ดำเนินมาเรื่อยๆอิริยาจึงได้เปลี่ยนไป install การ์ดคลาสไรเดอร์และทั้งคู่ก็เริ่มพูดคุยกันโดยคุโระนั้นได้พูดว่า ความรู้สึกหวาดกลัวและเป็นกังวลต่อศัตรูที่แข็งแกร่งและโลกที่ไม่รู้จักก็เป็นความรู้สึกเดียวกับที่มิยูถูกส่งไปที่โลกพวกเขา แต่มิยูนั้นกลับอดทนโดยไม่พูดอะไรเลย คุโระก็ได้พูดต่อว่าหากพวกเรานั้นเป็นเพื่อนของมิยูจริงก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดอะไรจนกว่าช่วยมิยูออกมาได้ และเพื่อทดสอบความแข็งแกร่งของอิริยาการต่อสู้ก็ดำเนินต่อไป โดยที่คุโระได้ตัดโซ่ที่ได้พันธนาการเธอไว้ออก อิริยาจึงทำการ install การ์ดคลาสเซเบอร์เพื่อเข้าโจมตีครั้งสุดท้าย และสามารถเอาชนะคุโระได้สำเร็จ จนสุดท้ายอิริยาได้ขอร้องให้คุโระอยู่เคียงข้างเธอ เพราะว่าอิริยานั้นไม่สามารถต่อสู้เพียงลำพังได้ จนถึงเหตุการณ์ที่เธอนั้นได้ร่วมมือกับบาเซสเพื่อเข้าไปช่วยอิริยาที่ถูกลักพาตัวไปโดยตระกูลเอ็นเวิร์ดอีกครั้ง โดยเธอได้เข้าไปช่วยลินและลูเวียให้หลุดพ้นจากการควบคุมของตระกูลเอ็นเวิร์ด และได้ช่วยชิโร่ในการต่อสู้กับแองเจลิก้าและสามารถโค่นเธอลงได้สำเร็จ ทำให้แผนการของจูเลียนได้ล่มบังคับให้เขาต้องล่าถอยกลับไป หลังจากจบการต่อสู้ในครั้งนี้คุโระได้เดินทางไปกับพวกอิริยาไปที่บ้านพักของเอมิชิโร่และมิยูในโลกแห่งนี้ และเธอก็ได้รับกระสุนต้นกำเนิดจากเอมิชิโร่เพื่อใช้ในการเอาชนะดาริอุส จนในระหว่างการต่อสู้ครั้งสุดท้ายกับดาริอุส เธอถูกดาริอุสดึงคลาสการ์ดอาร์เชอร์ออกจากร่างและทำลายทิ้ง อย่างไรก็ตามคุโระได้ใช้จังหวะนี้ในการโจมตีดาริอุสด้วยกระสุนต้นกำเนิด เป็นผลให้วงจรเวทของดาริอุสถูกทำลาย และทำให้เขานั้นสลายหายไป แต่ด้วยการที่คลาสการ์ดอาร์เชอร์ถูกทำลาย เป็นผลให้ร่างกายของคุโระนั้นเริ่มที่จางหายไป คุโระขอบคุณอิริยาและมิยูสำหรับทุกสิ่ง แต่เมื่อได้เห็นสีหน้าเศร้าของทั้งสองคนคุโระกลับบอกพวกเธอให้ร่าเริงไว้ เธอนั้นจะคอยเฝ้ามองพวกอิริยาอยู่เสมอ ก่อนที่ร่างของเธอนั้นจะหายวับไป เธอปรากฏตัวมาอีกครั้งในโลกแห่งความฝันของอิริยา เธอได้เข้ามาบอกให้อิริยานั้นคิดได้และบอกให้อิริยานั้นตื่นขึ้นไปสู่โลกแห่งความเป็นจริงได้แล้ว ในด้านความสามารถเดิมทีคุโระเป็นเพียงอีกหนึ่งตัวตนที่ซ่อนอยู่ในตัวของอิริยา แต่หลังจากที่อิริยาปลดผนึกทำให้เธอสามารถแย่งชิงการควบคุมคลาสการ์ดอาร์เชอร์เพื่อนำมาสร้างเป็นร่างกายของตัวเองได้ คุโระมีความสามารถที่ได้รับมาจากคลาสการ์ดอาร์เชอร์คือการจำลองวัตถุหรืออาวุธต่างๆออกมาได้จากพลังเวท โดยอาวุธที่เธอเคยสร้างขึ้นมานั้นจะประกอบด้วย ธนูที่ฉาบด้วยสีดำและเป็นเพียงธนูธรรมดาไม่ใช่สมบัติบริชนแต่อย่างใด กันเหลียงและโม่ฉีระดับ C ลบดาบของคู่สามีภรรยาที่ถูกสร้างขึ้นโดยกันเหลียงและโม่ฉี ช่างตีดาบของราชวงศ์อูแห่งยุคจีนโบราณ โดยเล่มดำเป็นของหยินกันเหยียง เล่มขาวเป็นของหยางโม่ฉีท่าที่จำลองดาบเล่มนี้ขึ้นมามากมายและขว้างพร้อมกับฟันพร้อมกันมีชื่อว่าเกรียน3ชุด คารัสโบกไม่ปรากฏระดับ เป็นดาบที่ถูกดัดแปลงจากคารัสโบกต้นแบบ แม้ว่าพลังจะด้อยกว่าแต่ก็มีพลังทำลายล้างมหาศาล โรไออัส ระดับไม่ปรากฏ โล่ปราการไร้พ่ายที่ใช้ป้องกันอาวุธประเภทขว้าง รูปลักษณ์สุดยอดของมันคือกลีบดอกไม้แสงเจ็ดกลีบ แต่ละกลีบนั้นมีความแข็งแกร่งเทียบเท่ากับกำแพงปราสาท และเธอนั้นยังมีความสามารถที่มีชื่อว่า Broken Fantasy เป็นการเปลี่ยนดาบหรืออาวุธต่างๆ เพื่อยิงออกไปสร้างแรงระเบิดมหาศาล ครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับข้อมูลในคลิปนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ